สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้วันนี้ปะเมนูเมืองเมืองแกงแคครับวันนี้ แกงแคจิ้นแห้งครับ อันนี้เป็นจิ้นหมูแห้งนะครับนี่จิ้นหมูแห้งลมควันมาเรียบร้อยนะครับนี่ วันนี้ผมจะแกงแคโอ้โหเหมาะๆเลยครับผักละผักแคกับบะหมี่อย่างมากครับ นี่ครับมีอันอย่างก็ ผักละเหีย ผักชีฝรั่ง แล้วก็บะเขือแล้วก็ มีบะทัวฟักยาวเนาะอันนี้เฮ็ดหูลวกเหียน้อยต้อครับวันนี้แกงแคเหมาะๆสักกำครับเดี๋ยวเก็บใบชะพูกำครับอืมเดี๋ยวอ่อยใบชะพูเหียน้อยให้มันหอมๆนะครับไป เอาลงมือกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับตั้งหม้อครับใส่น้ำมันไปหน่อยครับคั่วน้ำพริกให้หอมๆครับ อ่ะ ไฟอ่อนๆเดี๋ยวคั่วน้ำพริกครับ ก่อยๆให้มัน จืดๆจืดๆขึ้นไปจะไปให้มันไฟแห้งถ้าไฟแห้งเดี๋ยว น้ำพริกมันจะไหม้นะครับ อ่าครับก่อยคั่วพริกไปครับ น้ำพริกอันนี้เป็นน้ำพริกแกงอ่อมแกงแคน้ำพริกเดียวกัน ดูครับเป็นจีนเป็นปลาในแกงอ่อมแกงแคถึง เหมาะกันแล้วอ่ะครับเดี๋ยวคั่วน้ำพริกไปสักหน่อยก่อน ให้มันหอมๆก่อนอ่าครับ ครับคั่วน้ำพริกแฮมแฮมได้ตีแล้วครับมาจีนลงเลยครับ เบาๆไฟหน่อยตรงนี้ โอ้โห แฮมคือ อ่ะครับคั่วพริกกับ จีนเข้ากันดีๆก่อน เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำมาใส่ โอ้สุดยอดหอมสดเลยครับเนี่ย พริกแกงอ่อมแกงแค อาจจะเวลาคั่วแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเขาก็ใส่น้ำไป โอ้ครับดูครับคั่วพริกคั่วจีนเข้ากันดีๆเหมาะๆละ ไปเดี๋ยวน้ำเขาใส่เลยครับ จีนแห้งนี่มันสุกมาพองแล้วนะครับเปิดอารมณ์ควันสุกมาพองละ เขาก็แกงไปสักพักเดี๋ยวเขาก็เอาผักใส่ได้แล้วครับ ง่ายครับไม่เดียว ซ้ำน้ำพริกโอ้โห น้ำพริกนี่ก็ ตำมาเรียบร้อยก็ต้องเป็นการได้ตำ พริกแกงอ่อมแกงแคสูตรเดียวกันลองเข้าไปพอครับย้อนหลัง พริกแกงอ่อมแกงแคเดี๋ยวทำน้อยผมอาจจะทำขายเด้อ อ่านะครับอ้าวตั้งแล้ววันนี้ครับ ออกมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปรุงรสไปสักน้อยกันครับเดี๋ยวพักเราใส่เมลูนครับ ปลาโถ วันนี้ไปได้อันจับขากล้องมาครับผงปรุงรสครับลงไปหนึ่งช้อน น้ำปลาครับแค่นี้ครับ โอเคเพราะว่าเครื่องปรุงในไอ้น้ำพริกแกงอ่อมเนี่ยมันครบอยู่แล้วครับ พริกเกลือหอมห้ากะปินี่มีหมด อ่ะเดี๋ยวจิ้มรสพอแล้วก็เดี๋ยวเอาผักใส่เลยครับสุกแล้วครับมาครับเดี๋ยวจะเอาของที่มันสุกยากๆลงก่อนนะครับเอาเห็ดหูลวกครับลงไปครับเห็ดหูหนู หูหนู บะเขือครับลงไป นี่ เอาที่มันสุกยากๆลงก่อนนะครับ อ้าวครับแกงแล้วนี่เห็นกำ บัดทัวพักลงไม่รู้ แป๊บเดียวสุกครับเอาครับบัดทัวลงครับ บาทโถ เหมาะเหมาะเลยครับ ดอ หอมโซะพี่น้อง สุดยอดบะทั่วนี่มันสุกง่ายครับ มา ผักชีฝรั่ง ผักละแล้วก็ใบชะพูครับลงไปเลย นี่โอเค เรียบร้อยครับ แกงแคจิ้นแห้งครับเหมาะเลยครับ จิ้นแห้งลมควัน ป้าเถอะ หอมกินผักละผักแคนี่มันตึงใจมันเลยครับเนี่ย แกงแคอ่ะพอครับเดี๋ยวตักให้พอครับเดี๋ยวเสริมพอเด้อดูครับโอ้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม แกงแคจิ้นแห้งนี่ครับป้าได้กินไอ ผักละผักแคหอมโซะๆเลยครับอันนี้ เมืองเมืองบ้านเฮาแต้ๆนะครับนี่น้ำพริกแกงอ่อมน้ำพริก แกงแคอันเดียวกัน สุดยอดครับลองไปเนี่ยไปทำกันพอนะครับไข่มีจิ้นหมูจิ้นไก่ลองแกงแคพอครับ สุดยอดเลยเมนูนี้โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าป้ากันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ